คือวันนี้มีเรื่องที่ผมว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเนาะคือ
อืม
Apple เปิดตัว Product ใหม่ แล้วผมว่ามันมีประเด็นที่น่าสนใจที่มุมมองของนักการตลาดที่ผมอยากให้มามองกัน ผมเลยรีบทำคลิปตัวนี้ขึ้นมานะครับก็ชวนมาชวนชวนน้องเอิร์ธมาคุยด้วยเลย
อืมครับ
ประเด็น มีอยู่ตรงที่ว่า ผมยังเห็นหลาย ๆ คนมองว่าการเปิดตัว Product ที่ Apple เปิดมามี Apple Watch หก
อ่า Apple Watch หก
Apple Watch เอส อี
อ๋อ Apple Watch ตระกูล Apple Watch เหรอ
แล้วก็ iPad iPad แปด
อ่า
iPad Air นะครับ แล้วก็ Apple One ที่เป็น Pack Bundle นะครับ
อืม
ผมว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ต้องคุยกันเลยอะว่าเรากำลังมอง Apple ผิดไปหลายอย่าง
อืมครับ
อืม อย่างแรกคือหลาย ๆ คนจะไม่เข้าใจว่า Apple ทำไมไม่ทำสเปคให้มันดูหรูหราดูดีกว่านี้ หรือเทียบกับ Android แล้วมัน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 ไฮโซ มันฆ่าเขามากกว่านี้ เออ ซึ่งผมอยากจะชวนคุยว่าจริง ๆ อ่ะ จะสังเกตอะไรอย่างนะ ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ อันนี้เป็นบทเรียนที่ดีมาก ๆสำหรับนักการตลาดในเชิงของ strategy โดยเฉพาะในเรื่องของ product และ pricing strategy เลย
อืม
นะเพราะถ้าสังเกตอะเอิร์ธ Android เวลาเขาทำเครื่องออกมาโดยเฉพาะพวกค่ายดัง ๆ อย่าง Huawei เอ่อ OnePlus เอ่อพวกนี้หรือ Samsung
อ่า ใช่ใช่ซัมซุง
มักจะทำเครื่องออกมาให้สเปคเด่นกว่า แล้วก็เอาสเปคมาแข่งกันแข่งกันแข่งกัน
อ่าแล้วก็จะมีพวกเว็บเทียบสเปคโดยเฉพาะเลย
อืม run benchmark กันไปอย่างนั้น
อ่า รันกันเต็มที่
มานู่นนี่นั่นแต่ Apple จะแบบก็จะใส่เท่านี้
<laughs>
เอาง่ายๆ iPhone เอส อี เนี่ยถือว่ากล้องนี้ต้องถือว่าด้อยกว่า
อืม
คู่แข่งในตลาดราคาประมาณหมื่นกว่าบาทได้กันหมดเลย
อ่าใช่ใช่
เพราะมีกล้องเดียวในขณะที่คนอื่นเขาซัดกันสองสามกล้องหมด
โอ้สองกล้องได้แล้วหมื่นกว่า
แค่นี้เอง แต่สังเกตไหมว่าทำไมก็มันก็ยังขายได้ ไม่ใช่เพราะแบรนด์นะ อย่าโทษแบรนด์เรื่องเดียวนะครับ
อืม
แต่ในขณะที่ Android เนี่ยเอาสเปคมาบาฟกัน แต่ยอดขายก็ถือว่าตัวที่เป็น high-end ต่างๆ ก็ไม่มีใครที่สามารถสู้ Apple ได้
อืมใช่ครับสำหรับไฮเอ็น
อืม แต่จะสังเกตว่าบางอย่าง Apple กลับให้เยอะเวอร์จนผิดปกติ อย่างเช่นล่าสุดนี้คือ ซี พี ยู
อืม
เขาจะเน้นให้ ซีพี ยู แรงทุกรุ่นเลยหลังๆ แบบไม่มีกักเลยอะแล้วอย่าง iPhone เอส อี ก็ให้ ซี พี ยู เหมือนในเอ่อ iPhone สิบเอ็ด
อืม
อืม ซึ่งไม่ใช่ว่า Apple ใจดีนะ อย่าเข้าใจผิด แต่เขาให้ไอสิ่งที่เขาให้อะครับคือเขาให้อย่างจงใจ เพราะว่าสิ่งที่เขาให้มาเกินเกินเยอะๆนั้นเนี่ย
อ่า
คือสิ่งที่เขาคิดว่าถ้าให้มาแล้วปุ๊บฆ่าคู่แข่งตาย
อืม
แล้วเขาสามารถขายอย่างอื่นได้ต่อ คือทำให้เขาเหนือกว่าคู่แข่งในด้านที่เขาเหนือ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปแข่งในด้านที่คนอื่นพยายามจะไปกัน
อ่า คือเหมือนก็รู้โฟกัสตัวเองเลยว่าฉันไปเท่านี้แหละฉันไปด้วย ซี พี ยู ฉันไปด้วยอะไรที่ทำให้คนมันใช้งานแล้วแล้วรู้สึกอะไรได้จริงๆอ่าไม่ต้องไปนั่งแบบเทียบสเปคหรือต้องไปนั่งใช้เว็บในการเช็คแอปพลิเคชันในการตรวจสอบ
อืม อืม
อืม
อย่างนี้ด้วยคือตอนนี้ Apple เขารู้ว่าเนื่องจากว่า Apple เนี่ยผลิตชิปเองมาได้สักระยะใหญ่ๆละ มีการหันทีมตัวเก่งๆ จาก Intel จากหลายๆเจ้าเข้าไปอยู่ข้างใน
อืม
เลยทำให้ตอนนี้ ซี พี ยู เขาเนี่ยถือว่าทั้งถูกและแรงมาก
อื ม
เอ่อในขณะที่ ซี พี ยู ของทุกค่ายอ่ะโดยโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกค่ายที่ไม่ได้ผลิต ซี พี ยู เองเนี่ยส่วนใหญ่ต้องพึ่งพา ซี พี ยู ของ Qualcomm เอ่อซึ่งทำให้มันก็ไป limit ที่ว่าโอเคจะแรงได้แค่ไหนก็แรงเท่าที่ Qualcomm อยากให้แรงอะแหละ <laughs> เออไม่นี่เขาต้องเรียกว่า Qualcomm เนาะ Qualcomm อยากให้แรงนะฮะเออในขณะที่
อ่าขอข้อ
Apple ก็บอกว่าต้นทุนฉันได้ต่ำด้วยแล้วแถมฉันก็เอ่อมี ซี พี ยู ของตัวเองที่แรงกว่าชาวบ้านก็เลยเน้นเด่นทางด้านเดียวเลยที่ให้
อ๋อ
user ที่ซื้อ iPhone ไปรู้สึกว่าใช้แล้วลื่นมากๆนั่นไม่ว่าจะซื้อรุ่นไหนก็คือเด่นเรื่องนึงไปเลยในขณะที่อย่างอื่นจะเด่นสู้คนอื่นไม่ได้ อืม
อืม
อะไรประมาณนี้คราวนี้มาลองโฟกัสดูว่าแล้วมันมีอะไรที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นอีกมันมีอีกเรื่องนึงที่ผมอยากให้เราลองดูคือเอ่อ Apple Watch เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ทำสเปคหรือเซ็นเซอร์อะไรออกมาได้เหนือกว่าแอป Android
อื
Android เอ่อ
ม
Smart Watch หรือค่ายอื่นอย่างเช่นพวก
สมาร์ทวอชอื่นๆใช่ไหม
Garmin อะไรต่างๆ
อากามินใช่
มากมายเลย เออเออ แต่ว่าเขาเริ่มมีการออกตัวถูกออกมา
อ่า
โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Apple Watch เอส อี
อ่า
อืมตัวเนี้ยเอ่อมันกำลังบอกอะไรเราในตัววิดีโอ Presentation นะครับ S ตัว เอส อี เนี่ยเขาเน้นที่ตลาดเด็กเลย
อืม
อืม Apple กำลังพยายามจะเอา device ของตัวเองเนี่ยขายให้ราคาถูกลงทำรุ่นถูกออกมาเพื่อให้เข้าถึงคนได้มากขึ้นคนใหม่ๆที่ไม่ได้เคยซื้ออุปกรณ์ของ
อืม
Apple มาก่อนเลย
อ่า
สังเกตโดยเฉพาะปีนี้มีการเปิดตัวฟังก์ชันไอ้ไอ้ Apple Watch เอส อี คู่กับฟังก์ชันที่ทำให้ เราสามารถ set up นาฬิกาครั้งแรกได้โดยที่ไม่ต้องมี iPhone
อืมอ๋อตัวนี้ก็คือแบบไม่คุณไม่จำเป็นต้องมี iPhone ก่อนเพราะว่าเมื่อก่อนมันก็จะมีนะว่าอย่าซื้อ Apple Watch เลยถ้ายังไม่มี iPhone อ่ะ
อืมคุณต้องซื้อ iPhone ถึงนั้นแต่ตอนนี้ไม่ต้องการ
ยุ่งยาก
set up ครั้งแรกและการ setting ต่างๆโดยเฉพาะการ set up Apple Watch ให้ลูกหลานใช้
อืม
ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ iPhone อีกต่อไป
อืมอืม
เออใช้ iPhone ของพ่อแม่ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งทำให้ Apple ไปผลิตภัณฑ์ของ Apple ฮาร์ดแวร์ของ Apple ไปอยู่ในมือของคนที่ไม่เคยมี Apple มากขึ้น
อืม
เปิดตลาดตรงนี้มากยิ่งขึ้นเพราะอะไรอ่ะอยู่ๆทำไปเพื่ออะไร
อ้าวก็ขายได้มากขึ้นไงพี่ไม่ได้เหรอ
น่าจะขายได้มากขึ้นในราคาที่ถูกลงด้วยซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่จริตของ Apple
อืม อ่าใช่ไม่ใช่เอา
มันมีเหตุผลอ่ะเรามาดูอีกด้านหนึ่งคือ iPad อ่ะ iPad ก็มีการจัดสเปค
อืม
ที่แรงขึ้นดีขึ้นและแถมให้ body เดียวกับ iPad Pro เลยสำหรับ iPad Air ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมา อืมเขาทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไร ทำไมต้องเอ่อทำ iPad ราคาถูกลงที่ราคามันถูกลงเนี่ยให้ เอ่อมีสเปคและหน้าตาที่ดูดีขึ้นดูโปรขึ้นอัดสเปคมาเต็มเหนียวมากเลยนะ iPad ตัว Air ตัวใหม่เนี่ย เพราะอะไรก็เพราะว่าต้องการที่จะให้คนที่รู้สึกว่า เอ๊ะระหว่างซื้อแล็ปท็อป อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะซื้อ iPad ไหมอะสวิชมาได้ง่ายขึ้น
อืม
นะครับเหตุทั้งหมดทั้งมวลคือสาเหตุที่เขาทำอย่างเงี้ยคือออกตัว product ตัวใหม่ที่ราคาถูกลงให้สเปคดีขึ้น หรือแม้แต่ตัว iPad Generation แปด ที่สเปคดีขึ้นเรื่อยๆ เหตุผลก็คือว่าเพื่อให้เขาสามารถเข้าถึงคนใหม่ๆได้มากขึ้นนั่นคืออันที่หนึ่ง
อ่าฮะ
แต่ในเมื่อเครื่องถูกลงมันต้องไปหารายได้อย่างอื่นมาเสริม เพื่อทำให้เขายังเติบโตต่อเนื่องไปได้ก็คือการออกแพ็กเกจ service ใหม่ๆ ที่ทำให้คนสวิตช์มาใช้
อื
Apple มากขึ้น
ม
ซึ่งเขาก็เปิดตัวแพ็กเกจที่ชื่อ Apple One ในงานนั้นด้วย
อืม
เพราะนั้นเนี่ยพอเครื่องเข้าไปถึงคนได้มากขึ้นแล้วปุ๊บใช้แล้วติดใจ Ecosystem ของ Apple
อ่า
เขาก็จะมีโอกาสในการถึงแม้จะซื้อเครื่องถูก แต่เขาก็จะซื้อ service
อ่าเป็น service แบบพวกแบบ Apple Music ด้วย
อืมทางจาก Spotify เคยจ่าย Spotify ก็โยกตังมาจ่าย Apple Music
Apple Music อ่า
Fitness App เคยจ่ายให้ Nike เคยจ่ายให้ให้ Adidas Strava
อ่าก็ยังไม่ใช่
ก็ย้ายมาจ่ายให้ Apple
Apple
แล้วทั้งหมดทั้งมวลคือถ้าคุณย้ายมาทุก service มาอยู่กับ Apple ราคาจะโคตรถูก
อ๋อ
อืม นี่คือกลของมัน มันเลยค่อยๆทำเครื่องให้ถูกและจับต้องง่ายมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มันถึงจงใจให้บางอย่างมาแบบมาแบบเต็มเหนียวเลย เพื่อให้คุณตัดสินใจในการซื้อเหล่านี้เอ่อของของตัวล่างๆของพวกเขาได้ง่ายขึ้น นอกจากการขายสินค้าที่มีราคาถูกลงแล้วเนี่ย
อันนี้ก็
มันยังมีอีกเรื่องนึงที่ผมว่าน่าสังเกตมากๆ คือ หลายๆคนมักจะมองว่า iPad เป็นแท็บเล็ต
อืมอ่ะแล้ว iPad ก็เป็นแท็บเล็ตเนี่ยครับไม่ไม่ใช่แท็บเล็ตเหรอ
<laughs> พูดอะไรแมวๆใช่ไหม
<laughs> เอา iPad ก็ยังเป็นแท็บเล็ตอยู่นะ
แต่แต่ในความเป็นจริงลองคิดดูดีๆนะว่า ถ้า iPad เป็นแท็บเล็ตแล้วอะไรเป็นคู่แข่งของ iPad
ก็อ่ะถ้าถ้าถ้าพูดถึงแท็บเล็ตเหมือนกันก็อาจจะมี Android แท็บเล็ต Samsung บ้างอะไรบ้าง
สู้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่มีตัวไหนสู้ได้เลย
อ่าใช่
มีแต่ถูกกว่า แต่ไม่มีตัวไหนที่เก่งสู้ได้เลยปากกาคมสู้ได้เลย
อ่าใช่
อีกเจ้าหนึ่งอะ Windows อย่าง Surface
อ่า Surface
หรือว่าเจ้าอื่นๆที่พยายามออกมา เอช พี นู่นนี่นั่นที่พยายามออกตัวมีปากกามา Samsung ยังออกเลย มีแล็ปท็อปที่มีปากกา
อืมมีมีฮะ
ใช่ไหมออกมา แต่ก็ไม่มีตัวไหนที่มีคุณสมบัติโดดเด่น มาสู้เทียบเคียง iPad ได้เลย
อืม
เพราะนั้นจริงๆอ่ะมันเท่ากับว่าตลาดนั้นอ่ะไม่มีความหมายสำหรับ Apple iPad ถูกวางให้เป็น the best pen device
อื
ที่ไม่มีใครแข่งได้นึกออกใช่ไหมครับ
ม
ถ้าเราต้องการจะซื้อ
อืม
iPad อ่ะเราไม่ได้ซื้อเพื่อจะเราไม่ได้ซื้อโดยที่พิจารณาคู่กับแท็บเล็ตอย่างอื่น
อ่าใช่ฮะอาจจะมีบ้างแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วถ้าอยากได้ performance แบบเนี้ยมันมันไม่มีตัวไหนเท่าเลย
อืมซึ่งประเด็นหลักของคนที่ซื้อ iPad ส่วนใหญ่นะ คือสังเกตไหมเอิร์ธว่ามันคือ
จดโน้ต
ปากกา
อ่าใช่
มันคือปากกา
มันคือการใช้ปากกาในการทำหลายๆอย่าง
ใช่ มันไม่ได้เป็นการซื้อเพื่อไปทดแทนแล็ปท็อป
อ่าฮะ
แต่หลายหลายคนมีแล็ปท็อปต่อให้เป็นแล็ปท็อป Windows แล็ปท็อป Mac เราก็จะซื้อ iPad เข้ามาเพื่อเป็น the best pen device ในมือเรา อยู่ดี
อืม
ใช่ไหม
อืมครับ เออก็หลายๆคนก็ใช้แบบเหมือนแบบใช้ iPad ในการแทนสมุดโน้ตไปเลยก็มีแบบเขียนเขียนบางคนก็ผมเห็นบางคนใช้วาดรูปเออมีโปรแกรมมาทั้งหลายวาดปุ๊บปุ๊บเอ่อเป็นไฟล์ดิจิตอลอ่ะลงนู่นนี่นั่นได้เลย
อืม อืม แล้วยิ่งเขาก็เลยเขารู้อย่างเงี้ยเขาก็เลยจัดสเปคอัดเต็มเลยใน iPad ให้ iPad มีสมรรถนะที่เทียบกันแล้วเผลอๆก็พอๆกับ พี ซี
อืม
อืมทำให้ไม่ว่าคุณจะเทียบไอการซื้อ iPad กับ พี ซี
อืม
ก็ดูดูดี เพราะอะไร
เออก็รู้
แรงพอในพอ ถ้าคุณไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรลึกๆหนาๆคุณมีปากกาที่สามารถใช้งานได้ด้วยพกพาได้ง่ายด้วย
อืม
ต่อ cellular ได้ด้วยเอ่อต่อต่อ โฟร์ จี ได้ด้วยอ่ะใช่ไหม แต่พอแล้วพอมาคิดว่า เอ๊ะแล้วจะซื้อจะจะซื้อเทียบกับ Android Tablet ก็ถือว่าเหนือกว่า เพราะว่าไงปากกาก็คือแรงดีกว่า คมกว่า
อ่า ฮะ
อย่างเงี้ยเครื่องนิ่งกว่าซอฟต์แวร์เยอะกว่า คือกลายมาว่าไม่มีคู่แข่งเลยอ่ะเขาเลยไม่สนใจ ก็ให้ด้านที่เด่นจนคู่แข่งสู้ไม่ได้ไปเลย ในขณะที่ด้านอื่นก็ไม่สนใจก็ไม่ได้ให้เทียบไม่ได้ให้อะไรเทียบกับคนอื่น แถมราคา accessory ต่างๆก็แพงแบบ
อืม
มือทับอก อืม เพราะว่ามันไม่มีคู่แข่งเขาไม่เลยมันต้องต้องจำเป็นต้องแคร์นั่นคือกลยุทธ์หลักของมัน นะครับ
อืม
และสังเกตอีกอย่างหนึ่งคืออะไร สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ Apple อ่ะ มีการออก iPad ออกมา ซึ่งพูดจริงๆว่าตีคู่กับ line up ของ MacBook เลยนะ คือเหมือนมันมีรุ่นเทียบกันโบะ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 อย่างนี้เลย
อืม
คือหลายๆคนมักจะมองว่า MacBook อ่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะตาย เพราะว่าจะมี iPad มาทับ
อ่าครับ
แต่จริงๆไม่ใช่ เขามองเขาไม่ได้มองว่านี่คือสิ่งที่จะมาทดแทน MacBook เพราะคนจะซื้อ MacBook ก็ซื้อ MacBook แต่คนจะอยากได้ iPad มันต้องเป็นคนอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ต้องการสิ่งที่ MacBook เหนือกว่าอย่างเช่นพวกการ tweak การเขียนโปรแกรมการใช้ซอฟต์แวร์หรือการใช้คีย์บอร์ดแบบมากมายขนาดนั้น
เออ
เป็นคนที่ใช้งานทั่วไปก็เพียงพอ ซึ่งไม่ได้ cannibalize กันระหว่างสองอัน
อืม
อืมการวาง line-up ของมันเลยเป็นลักษณะที่คู่กันแบบเป๊ะๆๆให้ชนกันเลย
คือเหมือนก็จัดสเปคมาชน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 กันทุกรุ่นเลยแค่ว่า
อืมเอาง่ายๆ ถ้าคุณอยากซื้อ MacBook Air รุ่นล่าง แต่ไม่ไม่ต้องใช้แล็ปท็อปก็ได้ก็ไปซื้ออะไร
ก็ไปซื้อ iPad Air อ่า
mini
mini
iPad mini ก็พอก็พอถูกพอไถ แต่ว่าถ้าอยากได้ MacBook Air รุ่นบนก็ไปซื้อ iPad Gen แปด
อืม
แต่ก็ถือว่าราคาแบบเทียบกันเอ้ยไม่ราคาไม่ได้เทียบกันหรอกแต่ว่าเหมือนมีมีขั้นของรุ่นเทียบกันขึ้นมา
อืม
อ่าเสร็จปุ๊บ ถ้าคุณอยากได้แบบเอ่อ professional หน่อยคุณสมบัติแรง แต่ไม่ได้ใช้งานแบบมืออาชีพมากนัก คุณก็ไปซื้อ iPad Air ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วมันก็ดูมีลักษณะคล้ายๆกับ MacBook Pro ตัว สิบสาม นิ้ว
อืม
ใช่ไหมจะสังเกตว่า MacBook Pro ตัว สิบสาม นิ้วมักไม่ได้กราฟิกอะไรแรงมาก เพราะเน้นสำหรับคนที่ต้องการเหมือนแบบ power machine ที่ไม่ได้เน้นกราฟิก ไม่ได้เน้นตัดต่อขนาดนั้น
อืมครับ
ส่วนถ้าใครต้องการเบอร์นั้นก็ไปเล่น iPad Pro
อ๋อเป็นตัว Pro เลย
ซึ่งเอาจริงก็มีลักษณะที่เทียบเคียงกับ
ซึ่งก็ มี
MacBook Pro สิบหก
MacBook Pro
นิ้ว ที่ให้ที่ให้ จี พี ยู มาแรง ตัดมาเต็มเหนียว
อืม
เนี่ย เห็นว่า line up ตัดมาตีคู่เลย
อืม
ทำให้เขาสามารถโตได้ทั้งคู่ และก็ขายซอฟต์แวร์ได้ทั้งคู่
อืมเพราะเขาก็ไม่ได้มองว่ามันจะมาทับกันเองนะเพราะว่าคนมันซื้อด้วยเป้าหมายที่ต่างกันอยู่แล้ว
ใช่อนาคตอันไกลไม่แน่ถ้า iPad มันดีพอมันอาจจะทับ
อืม
แต่ณตอนนี้จริงๆอ่ะเขากลับมองว่าคนที่ซื้อแล้วอยากได้ก็อาจจะซื้อทั้งคู่ หรือถ้าคนที่ซื้อ iPad อยู่แล้วก็ซื้อ iPad เขาสู้ทำ iPad ให้ดีให้เป็น the best pen device ไปเลยดีกว่า
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแข่งกันนะครับ เพราะถ้าคุณกลัวว่ามันจะแข่งกัน คุณจะตกสภาพเหมือนพวกเอ่อ Windows Tablet
อืม
ที่ออกมาแล้วครึ่งๆกลางๆนั่นแหละ อืม อันนี้เสียดายมากจริง ๆ แล้วอะ Microsoft ทำ Surface มาเป็นต้นแบบให้ค่ายต่างๆ ได้ดีมากๆเลยนะ แต่ไม่มีใครสามารถทำได้สู้เทียบเคียงกับแม้แต่ Surface เลย
อ๋อ
ถ้าว่าไปแล้ว
อ่ะ
ซึ่งซึ่ง Surface เองก็ไม่สามารถจะสู้เทียบเคียงได้กับ iPad ในแง่ของความสะดวกสบายในการใช้งาน
เอา iPad อ่ะถูก
เพราะคุณยังต้องบูตเครื่อง คุณยังต้องเจอน้ำหนัก หนึ่งกิโลกว่าๆในขณะที่คุณใช้ปากกา ยังไงมันก็ไม่เหมือน
อ่า
iPad อืม เพราะนั้นสรุปรวบตึงให้อีกทีหนึ่งว่า อะไรที่เราควรเรียนรู้จากบทเรียน เเมื่อวานที่ Apple เปิดตัว Product ออกมาใหม่นะครับ คือ แทนที่เราจะไปเน้นในการสู้ให้ชนะในระยะสั้นๆ
อืม
ถ้าคุณอยากจะเติบโตและเป็นมีบริษัทที่มีมูลค่าสูงแบบ Apple สิ่งที่ควรจะโฟกัสมากกว่าคือ เรามี area ที่เราจะชนะตรงไหนได้
อืม
เเราเน้นที่ area ตรงนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปแข่งแบบเขาเรียกเป็นการเป็นเป็นเป็นแข่งแบบ tactical play อ่ะคือเล่นให้ชนะเป็นครั้งครั้งไปแต่ว่าตัวตายก่อน
อ่าไม่ต้องไปชนะเขาทุกด้านก็ได้อ่า
อืมแต่ชนะในด้านที่มั่นใจว่ายังไงก็ชนะขาด
อืมคนอื่นสู้ไม่ได้เลยจุดนี้
ใช่ คุณพอการเล่นเกมแบบนั้นทำให้คุณไม่จำเป็นจะต้องให้ product ที่ดีที่สุด ซึ่งทำให้ต้นทุนคุณสูง
อืม
เพื่อชนะ เออคุณให้แค่บางอย่างที่ user กลุ่มนี้แคร์
อืม
ก็พอแล้ว ก็ทำให้พวกเขาเออยังอัปเกรดเครื่องไปได้เรื่อยๆ ซึ่งหลักๆของ Apple ก็คืออะไรก็คือ ecosystem ที่ซอฟต์แวร์มันดีเอ่อมีเอ่อระบบมีมีบริการ service ต่างๆ ที่ราคาถือว่าโอเคน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอใช้แล้วมันก็มักจะติด เพราะรู้สึกว่าใช้แล้วมีความวุ่นวายซับซ้อนน้อยกว่า Android
อืมใช้ง่าย
หรือ Windows อะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อในเรื่องของ pricing ก็เช่นเดียวกัน
อืมครับ
pricing เนี่ย เวลาคุณลดราคาเนี่ยคุณไม่ได้ลดราคาเพื่อที่จะ เอ่อลดราคาไปเพื่อ
ก็จะได้ขายได้เยอะๆอย่างเดียว
เพิ่มขายได้เยอะๆแล้วก็ตัวตายไปลดกำไรลดแล้วก็ตัวตายไป
เออลดกำไร
แต่ strategy อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคือ คุณยอมลดราคาสินค้าที่คุณคิดว่ามันเป็นเขาเรียกเหมือนกันมันเป็น product ที่เอื้อให้เกิดการใช้งานต่อเนื่องหลังจากนั้น
อืม
คุณจะสามารถสร้างรายได้จากอย่างอื่นได้ต่อ นะครับ อย่างในกรณีนี้คืออะไร ลดรายได้จากฮาร์ดแวร์ลงเป็นรายชิ้นเพื่อให้สามารถเข้าถึง user กลุ่มใหม่ ๆและ
เพื่อให้เขาสนใจซอฟต์แวร์มากขึ้น
ให้เขาไปใช้เงินกับซอฟต์แวร์และ service
อืม service
มากยิ่งขึ้น เอ่อมากกว่าเพื่อให้เข้ากับสภาวะปัจจุบันที่ตลาดฮาร์ดแวร์ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ต
อืม
พี ซี หรือแล็ปท็อปหรือโทรศัพท์เนี่ยมันอยู่ถึงจุดอิ่มตัวแล้ว
โทรศัพท์
ถ้าคุณฝืนในการเพิ่มเพิ่มราคาในจุดนั้นมันก็ไม่คุ้มค่า สู้คุณลดราคาแล้วให้ device คุณอะไป penetrate ตลาดกลุ่มใหม่ๆ เราสร้างรายได้จาก service มากกว่า ก็ทำให้คุณสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง นั่นแหละก็จะเป็น ผมว่าเป็นบทเรียนที่เราควรเรียนรู้ได้ทั้งในเชิงของ pricing แล้วก็ product strategy ของ Apple ที่ทำให้คุณไม่ต้องแข่งเหนื่อยแบบวิดน้ำทุกปี
อืม
และยังสามารถมีกำไรได้อย่างมหาศาลอย่างที่เขาเพิ่งจะผ่านความเป็นบริษัทที่มีมูลค่าเกิน สอง ล้านล้านเหรียญสหรัฐไปไม่นานมานี้เอง
ครับ